สวัสดีครับ วันนี้ ทำงานครึ่งวันอีกตามเคยครับ ช่วงบ่ายแล้ว ตอนนี้ก็ช่วงเวลาประมาณสักเกือบเกือบบ่ายแล้ว เดี๋ยวลองเอาเรือมาลงครับ ที่นี่ เพราะว่าพวก พี่นุ้ยพวกคนในกลุ่มนะครับส่งข่าวมาว่าพอมีปลาขึ้น เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า จะพอมีตัวให้ยิงไหมแล้วได้ผลงานให้นานาได้ชมเปล่าครับ เดี๋ยวเราลองมาติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวจะลอง ยิงดูครับ เตรียมเรียบร้อยครับ เรือบันได วันนี้ค่อนข้างมีลมหน่อย แต่จะลองดูนะครับ จะได้เปล่า โอเค จะลองไปดูกัน อึ๊บ อืม อืม อื้อหือ ยางขาดก่อนเลย อืม อึ๊บ อ่า พร้อมครับ เมื่อกี้ยางขาดก่อนเลยดีว่าไม่ไปขาดตอนขึ้นบนเรือครับ ขึ้นบนม้า ไป พร้อม พร้อมแล้ว เข้าใหม่ครับ มองมองอยู่มันก็ประมาณช่วงผักนู้นครับ ที่ว่าขึ้น พอมีตัวขึ้นให้เห็น เดี๋ยวก็ลองไปเฝ้าจุดนั้นกันครับ สบายครับ เห็นแล้วเดี๋ยวเราดูตัวใหญ่ๆกว่านี้ครับ มีขึ้นตัวใหญ่กว่านี้ต้องจัดการมันเล็กๆปล่อยก่อน โอ้โห ขยับตัวอยู่ครับ เสียดายกำลังขยับตัวนั่งให้ถนัดอยู่ครับ ขึ้น ตัวนี้น่าจะมีสองสามโล ลองดู ขึ้นโหดมากครับแต่ละตัว เดี๋ยวรอตัวช้าๆกว่านี้หน่อย ไม่อยากยิงก่อนเดี๋ยวมันจะตื่น โอ้โห โดนไหม โอ้โหไม่โดนหรอ โดนไหม โดนดิเออ โดนดิ โดนแล้วครับตัวนี้น่าจะสวายไซส์ดีอยู่ ไซส์ดีอยู่ ไม่แน่ใจว่ามิ่นท้องหรือเปล่า ตัวดีอุ้ยเทโพ เขาหน่อยเดียวนี่
ตัวดีอุ้ยเทโพ เอาหน่อยเดียว
เวละเขาหน่อยเดียวเอง เขาหน่อยเดียวเองครับ เขาจุดคอมัน เทโพตัวดีนะครับตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเขากินเงี้ย อือหือ แรงดีครับ ตัวนี้แรงดี เฮ้ยจะหลุด เทโพครับตัวนี้ สวยเลย โหตัวนี้น่าจะมีหกเจ็ดโล หลุดพอดีนี่ไง หลุดพอดี โถเกือบไม่ได้กิน ตัวนี้หกเจ็ดโลเลยครับ สวย ยอด โอ้ย แรงดีมันบ้าเลยครับ อือหือโดนมันงับไปหน่อย นี่ โดนมันงับไปหน่อยครับโอ้โห ปากมันคมจริงครับ ทีแรกก็โดนเลยครับ โอ้โห เกือบประตัวไม่ได้ครับเข้าช่วงคอเลยครับ เข้าไปในเหงือกมันเลย เข้าไปแล้วโดนเงี้ยงเดียวครับ เข้าไปเงี้ยงเดียวนะ ดีตอนพวกมันจับตัวมันถอนออกมาหน่อยพอดี ก็เลยมือล้วง ปาก เข้าไปได้ครับแต่ว่าล้วงปากเข้าไปได้นี่ ในปากมันคมมากครับ เล่นผมสะ เนื้อเปิดเลย โอเคเดี๋ยวมาลองดูกันต่อครับ ไม่รู้มันจะตื่นป่ะเดี๋ยวลองเฝ้ากันต่อ ไม่โดนสวายเล็กครับตัวนี้ ตัวเล็ก <laughs> ขึ้นอย่างเลื้อยเลย โอ้โหไม่โดนเลย น่าจะเชี่ยวนะครับ เสียดาย หลบใต้หนามวุบไปเลย ขึ้นแรงครับตอนนี้ ไปดีกว่าครับมันเริ่มไม่ขึ้นละ เริ่มเงียบๆแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลา บ่ายสาม ครึ่งละเดี๋ยวต้องกลับบ้านครับ เดี๋ยวไปดูปลากันที่บ้านครับว่ากิโล เทโพก็น่าจะมี เจ็ดโลผมว่าน่าจะต้องมีนะครับเดี๋ยวไปชั่งดูกันที่บ้านนะครับ เออได้อยู่ โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ยากเท่าไหร่ ไปครับเก็บเรือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านครับพี่น้อง ไป อุ้ยป่านนี้พี่ต้อมทำแป๊บเดียวโหเทโผว่าเจี๊ยบ
ทำแป๊บเดียว
มีด
ทำแป๊บเดียว
มีดไหม้ด้วยไหม้ด้วย
มีดใหม่ไว้ดูแล
เยี่ยมค่ะ แค่เลย
จะลองปากกายซะหน่อยได้เทโผอีก
มันจะเยอะไป
สวัสดีพี่ๆนะครับวันนี้ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่ากิโล โอ้โห ดูดิ
อุ้ย
โอ้โหดิ โอ้โห
ไอ้เหี้ยสัก เจ็ดโลครึ่ง
เฮ้ย
เจ็ดโลอ่ะ
เอา
เจ็ดโลเจ็ดโลครึ่งประมาณนี้
เนี่ยเจ็ดโลต้องมีแฮะ
เจ็ดโลที่เขียง
เจ็ด
จะท้องฟีบไปแล้วดิ
เออท้องฟีบไปหน่อยวะ เดี๋ยวข้อดูกันดีเขาแพ้ไหน
ซอกคอเลย
นี่เขาแถวซอกคอนี่แหละนี่น่าจะแถวเนี้ย ฝั่งไหนวะ น่าจะฝั่งนี้ ถ้าไม่มีแพ้เลยวะ
มันเข้าซอกไง
เออเข้าซอกคอแล้วมันคงไปไปเกี่ยวไว้อะ คือแถวนี้นี่ โอ้โห น่าจะซอกเนี่ยมีเลือดเนี่ย นี่แหละ
เออ
นี่ นี่แหละแถวนี้โอ้โห
ถอดลูกดอกออกได้ไงวะ
เนี่ยไปต้อมมันเนี่ยมันมาเกี่ยวอันนี้แล้วมันฉีกเนี่ย
เออเออมันถอด
เนี่ยโอ้โห
อ๋อมันเลยลูกดอกลูกดอกมันเลยถอดลูด
คือมันมาดิ้นแล้วมันหลุดเลย
มันไปปากไปปากกระดูกแข็ง
ใช่ ใช่
หูดำใหญ่ยิ่งมากเลยนี้
นี่ โอ้โหใหญ่จริงครับตัวนี้เดี๋ยวต้องชั่งดูต้องมีเจ็ดแปดโลเงี้ย เข้านี่ครับนี่เข้าตรงนี้
หัวใหญ่
เข้าไปนี้แล้วเกี่ยว เกี่ยวเงือกไหมครับแล้วขึ้นมาบนเรือก็ดิ้นขาดหลุดพอดี โชคดีครับ เดี๋ยวลองมาชั่งดูน้ำหนักกัน โอ้โหหนักจริง
เออถ้าประมาณเจ็ดโล
ต้มหนักเหรอ หนักชิบเป้งเลยอะ
ประมาณเจ็ดโล
เชื่อว่าทะลุไหม
ถ้าประมาณเจ็ดโลท้องเสือกฟีบถ้าท้องไม่ฟีบก็ทะลุ
อุ้ย พอยกแล้วหนักจริง
ห้างเสือกปกติมันจะต้องใหญ่ยันห้างอ่ะ
ใช่ใช่ท้อง ท้องท้องดันแบบ พ่อมไปหน่อย
เออถ้าท้องไม่ไม่
โอ้แต่ยกก็หนักจริง
เจ็ดโล
ลองดูครับตัวนี้ โอ้เก้าโลว่าแล้วหนักจัดใช่ยกแล้วหนักจัดเลย
เออ เออเออ เดี๋ยวท้องไม่ฟีบสิบ
บอกแล้ว
แต่เขาไม่เอาหรอกเขาไม่ค่อยเอาหรอกปลาเนี่ย
โอ้โห ดูครับ
โอ้
เก้าจุดหนึ่งห้าศูนย์
เอาไงเธอ
โอ้โห
แม่เดี๋ยวหนูไปทำให้นะไป
ตัวนี้สุดยอด
เปล่าเปล่าไม่ใช่พอแล้วเก็บสิล้างหรือยังสรุปแล้วอะ มันก็ต้องไปล้างใส่ตะกร้า
เก้าโลหนึ่ง สุดยอดครับ นี่ ปลาตัวนี้ครับหมายคอวัง นานุ่ยก็แนะนำมาครับบอกว่าเอาเรือไปลองลงดูเพราะเห็นปลาขึ้นดีครับเออวันนี้พอไปลงก็ได้ตัวมาขอบคุณนานุ่ยครับที่บอกหมาย นี่มีดดีๆก็เช่นกันครับก็ ไปขโมยยี่ห้อนานุ่ยมาครับแล้วก็มาสั่ง วันนี้ ถ้อยมาใหม่แล้วครับมีมีดใหม่ๆให้กับพ่อครัวแล้ว นี่มอบมีดใหม่ให้พ่อครัว ฮัลโหลครับ โอ้โหน่ากินจังเลย
ซื้อมาแล้ว
<laughs> น่ากินจริงตัวใหญ่จริงนี่พี่ต้อมกำลังชำแหละอยู่เนี่ย นี่ชำแหละเป็นเป้า
มาชำแหละให้หน่อยดิ อุ้ย
<laughs> นี่ชำแหละเป็นโยนมาทางนี้นะดูรอรับชม <laughs> พร้อมปิด โอ้ โอ้โหสับแล้วเนี่ยปิดไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ย นี่ส่วนทีเด็ด อือหือ
กระเพาะ
ของอร่อยครับอันนี้
กระเพาะท้อง ตัวบนหาง หัว
นี่ ชิ้นที่นี่ แช่น้ำปลานี่โคตรเด็ดเลยครับ อร่อยมาก ยิ่งช่วงนี้นี่ละมุนมากเลยครับช่วงนี้ เนื้อลายสวยๆเลยครับ ของดีของอร่อยแห่งแม่น้ำท่าจีน ของหายากเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ เทโพเดี๋ยวมาดู นี่ พุง ท้องหัว โอ้โห ดูดิ ดูดิครับ อือหือ นี่ อือหือ ดู ดูครับ นี่ ส่วนหัว ส่วนท้อง แจ๋วพี่น้อง เทโพ